สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบพ้อกับจ่าป้ออีกคือเก่าค่ะมื้อนี้เดินทางมาหาน้าแตเนาะค่ะเนาะก็มาเห็นน้องกุหลาบค่ะน้าแตเว้าให้ฟังว่าน้องกุหลาบนี่ เขียนเลขให้งวดว่างหันหกสองเข้าเต็มๆค่ะท่านผู้ชมแอดได้ยินจังซั่นแล้วก็เลยบ่พลาดเนาะค่ะเนาะที่สิมาติดตามตัวเลขไปฝากท่านผู้ชมค่ะน้องกุหลาบนี่เพิ่นเว้าบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเป็นเด็กมีเส้นเนาะค่ะเนาะเขียนเลขบอกแม่ถูกมาแล้วงวดหนึ่งงวดนี้ก็เป็นงวดที่สอง กลับมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะกลับมาเบิ่งนำกันว่าน้องกุหลาบสิให้เลขตัวใดเฮาในงวดนี้เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะน้องกุหลาบเพิ่นก็นั่งท่าอยู่นี่ล่ะค่ะกับแม่เพิ่นมารอชมรอเบิ่งไปนำกันค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะนาแตสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีน้องกุหลาบนำค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาหาน้องกุหลาบกับนาแตค่ะได้ยินว่างวดก่อนนั่นน้องกุหลาบนี่เพิ่นเขียนเลขให้แม่เพิ่นค่ะท่านผู้ชม เขียนตัวใดนาแตงวดผ่านมา
เขียนหกสอง
หกสอง
แม่น
ตัวเดียวเลยบ่คะ
ตัวเดียวเลยหกสอง
โอ้ตัวเดียวเลยค่ะท่านผู้ชมแอดได้ยินจังสันแล้วก็เลยมาติดตามตัวเลขกับน้องกุหลาบค่ะน้องกุหลาบนี่เพิ่นเป็นเด็กมีเส้นเด็กผู้ชมแต่ว่าเพิ่นเขียนเลขนี่บอกแม่ถูกมาแล้วงวดหนึ่งเนาะน่ะแต่เนาะงวดแรกมันบ่งวดผ่านมานั่น
แม่นแต่กี้ก็ถืออยู่ว่าบ่ค่อยได้เขียนให้มันเขียนให้มันมาเขียนมันหกสองนี่นะ
อื ม โอ้แต่กี้ก็ถูกอยู่แต่ว่าบ่ค่อยได้ให้เขียนให้บอกให้เขียนเพิ่นก็บ่เขียนจั่งซี้บ่
ก็เขียนก็เขียนเองสินะ
โอ้มางวดนี้เป็นจั่งใดน้องกุหลาบน้องกุหลาบเขียนเขียนเขียนไหมงวดนี้
เอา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  เขียนอยู่บ่เอาปากกามาสิล่ะ
เขียนไหมเดี๋ยวถามน้องเพิ่นก่อนค่ะท่านผู้ชมว่าเพิ่นสิเขียนบ่คันเพิ่นเขียนก็คือเขียนเนาะน่ะแต่เนาะคันบ่เขียนเราก็บ่บังคับเพิ่นเนาะ
เอาปาก เขียนบ่ อืมเอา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 ไปเขียนให้ปากกา
แล้วแต่เพิ่น อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมว่าน้องเพิ่นสิเขียนบ่เนาะค่ะเนาะน้องกุหลาบนี่อยู่ปใดน่ะแต่
บ่หา
ปห้าโอ
มันอยากได้โทรศัพท์มันบอกดิ
้ โอ้อยากได้โทรศัพท์ก็เลยบอกเลขแม
ได้โท่รศัพท์เครื่องใหม่
โอ้ย
โอ้ยแม่แม่ถึงน้อยๆซื้อได้สมบ่
ให้ถูกเด้อ ให้ถูกเด้อน้องกุหลาบเด้อจั่งสิได้โทรศัพท์เด้ออีหล่าเด้อโอ้แม่เพิ่นว่าอยากได้โทรศัพท์ค่ะท่านผู้ชมงวดผ่านมานั่นก็เลยบอกแม่
เขียนว่า
แต่ว่าแม่นี่ก็ดันซื้อบ่หลายแหล้ว
เขียนสองตัวเด้อเขียนสองตัว
งวดว่างหันนั่นซื้อบ่หลายบ่โอ้
เออซื้อบ่หลาย
ยเพิ่นก็เลยได้บ่หลายค่ะท่านผู้ชม มางวดนี้ก็มาลองลุ้นเบิ่งว่าน้องเพิ่นสิเขียนให้ตัวใด
เอาปากกาอัน
แต่ว่าน้องเพิ่นก็กำลังเขียนล่ะค่ะท่านผู้ชม
คือบ่ข้างนี่เดียวมันมัน เดียวข้างมันเป็นตัวน้อย
อืม เปิดเลยเปิดเลย โอ้ยกำลังสิเขียนค่ะอุ้ย
เขียนเบื้องซ้าย
กำลังเขียนกลมปิดนำเด้ท่านผู้ชมบ่ทันให้เฮาเบิ่งเด้
น่าเดี๋ยวได้วะนี่
เอ อได้แล้วบ่ได้แล้วบ่
ได้เลยดิวะนี่
อุ้ยไหนไหนไหนโชว์หน่อยน้องกุหลาบอุ้ย
น่า
เป็นตัวเลขที่สวยงามแฮงท่านผู้ชม แปดศูนย์ตัวเดียวเน้นๆเลยเนาะน้องกุหลาบเนาะ อย่างนี้เลยใช่ไหม อุ้ยค่ะท่านผู้ชม น้องกุหลาบเขียนเลขให้แล้วค่ะแปดศูนย์ตัวเดียวเน้นๆ อันงวดผ่านมานั่นเพิ่นกะจับปากกามาเขียนให้แม่เองเลยบ่
อืมเขียนหกสอง
เขียนหกสอง แม่ก็ใส่เอาซะน้อยๆสิบบาท <laughs> โอ้ยค่ะท่านผู้ชมเอางวดนี้ล่ะเนาะน้องกุหลาบเนาะสิได้โทรศัพท์ใหม่เนาะอีหลาเนาะน้องกุหลาบอยากได้โทรศัพท์ใหม่ค่ะท่านผู้ชม ก็เลยยอมบอกเลขแม่เลยแต่ว่าแม่นั่นก็ซื้อน้อยเหลือเกินค่ะ
ซื้อหลายตัวแล้วเพิ่น้ยำ
โอ หลายโตแฮงเนาะ
เออซื้อไปได้
โอ้ค่ะไหนไหนดูหน่อยน้องกุหลาบ
ยายไปที่ ซื้อเด็กอย่าพ้องที่ยายไปนำ
ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมตัวเลขของน้องกุหลาบ แปดศูนย์ค่ะ เพิ่นเว้าบ่ได้ค่ะแต่ว่าเพิ่นฮู้เบิดแหละเนาะนาแต่เนาะ
เออจักเบิดอยู่
ฮู้เบิดเฮาเว้าอีหยังไปนี่ฮู้เบิดเพิ่นอยู่ปอใดแล้วนะแต่
ปห้า
โอ้ปห้าแล้ว แต่ว่าคันเพิ่นสิบ่บอกเพิ่นก็อยู่ซื่อๆอยู่บ่บอกบ่เขียนบ่ฮอดจับดินสอ
แม่น บ่
แต่ว่ามาในเที่ยวนี้รู้สึกว่าอยากได้โทรศัพท์ บอกเลขแม่ซะ
เออ
โอ้ยค่ะท่านผู้ชมน้องกุหลาบน้องกุหลาบสวัสดี เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ น้องกุหลาบอยากได้โทรศัพท์เด้อท่านผู้ชมคัน เอฟ ซี โชคดีโชคหมานก็บ่ลืมน้องกุหลาบดอกเนาะน้องกุหลาบเนาะ
ถือก็ ก็มาให้แล้วเนาะ
โอ้ยค่ะค่ะค่ะ เริ่มเขียนเขียนเพิ่นเขียนมื้อนั้นเพิ่นเขียนในมื้อ
เขียนมือเด็กออกนะลูก
เลข เลขออกเลยบ่ โอ้ในมื้อเลขออกเลย
เขียนยามมื้อเช้าเด็กออกนี่ติ
เขียนยามมื้อเช้ามื้อเลขออกเลย อ้าวน้องกุหลาบ เลขหางเดียวนี่ก็ให้ เอฟ ซี ทางบ้านโชคโชคหมานหมานกับน้องกุหลาบเด้อ ให้ให้ เอฟ ซี ช่องจ่าป้อหมานหมานนำน้องกุหลาบเด้อ เอาเอาทีนี้ก็หวัดดีขอบคุณท่านผู้ชมหน่อยน้องกุหลาบหวัดดีค่ะ
ดีจ้า
ขอบคุณนะแต่น้ำเด้อค่ะขอบคุณค่ะที่มีแนวทางล่ะกะเรื่องเล่าวดีๆล่ะกะตัวเลขเนาะน้องกุหลาบเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยว
โอ้มันสิว่าดี
เดี๋ยวถูกหวยเดี๋ยวจะมาหาน้องกุหลาบอีกนะบ๊ายบายค่ะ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 ท่านผู้ชมเดี๋ยวจังใดกลับไปเบิ่งตัวเลขของน้องกุหลาบในท้ายคลิปกันค่ะไปค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของน้องกุหลาบเนาะค่ะเนาะแปดศูนย์ค่ะท่านผู้ชม ตัวเดียวแขนๆเลยค่ะแปดศูนย์ค่ะประจำงวดวันที่ สามสิบเอ็ดค่ะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสอง ห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งงวดก่อนเนาะค่ะเนาะน้องกุหลาบ เขียนเลขให้แม่ค่ะท่านผู้ชม หกสอง ก็เข้าเต็มๆเลยค่ะ มางวดนี้เนาะค่ะเนาะแอดได้ยินจังสันแล้วก็เลยบ่พลาดค่ะที่สิมาติดตามตัวเลขติดตามแนวทาง ไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ มาหาแม่น้องกุหลาบแล้วก็น้องกุหลาบค่ะ ให้เพิ่นเขียนตัวเลขให้ค่ะท่านผู้ชมก็ได้เลขหางเดียวเน้นๆเลยค่ะ แปดศูนย์ ค่ะท่านผู้ชม แปดศูนย์ เนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะท่านผู้ชม น้องกุหลาบนี่เพิ่นเป็นเด็กมีเส้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นเว้าบ่ได้เด้ เอฟ ซี เพิ่นเว้าบ่ได้ค่ะท่านผู้ชม ก็เขียนเลข ได้เนาะค่ะเนาะแปดศูนย์ แต่ว่าสื่อสารกับเฮาเพิ่นก็ฮู้เรื่องทุกอย่างล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเป็นเด็กมีเส้นค่ะ เขียนเลขให้แม่งวดผ่านมาก็เข้าเต็มๆค่ะ เข้าเต็มๆเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาสำหรับตัวเลขของน้องกุหลาบค่ะ แปดศูนย์ ค่ะ เป็นเลขที่สวยเด้ค่ะท่านผู้ชม แปดศูนย์ เนาะค่ะเนาะ คิดว่างวดนี้น่าจะติดศูนย์มาบ่ท่านผู้ชม จังใดก็ให้พิจารณาเอาเด้อค่ะกะพ่อลุ่นพ่อล่องเบิงเนาะค่ะเนาะตัวเลขของน้องกุหลาบค่ะ หางเดียวเน้นๆค่ะ แปดศูนย์ ค่ะสำหรับคลิปนี้กาสิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอบคุณท่านผู้ชมเนาะค่ะที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะติดตามตลอดมากอะทั้งท่านผู้ชมที่เพิ่งเขามารับชมรับฟังเด้อค่ะกะขอฝากช่องของจ่าป้อในเด้อค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาด คลิปตัวเลขดีๆเด็ดๆเรื่องราวความฝันดีๆเด็ดๆ เพื่อให้ท่านผู้ชมเอาไปลุ้นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิงในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ งวดนี้ก็ น้องกุหลาบก็ให้มาแล้ว แปดศูนย์ ค่ะ แปดศูนย์ หางเดียวเน้นๆเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชม ที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเด้อค่ะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะท่านผู้ชม คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างค่ะถือเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของน้องกุหลาบเด้อ เอฟ ซี แปดศูนย์ ค่ะ แปดศูนย์ เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ